สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาดูราคารถมือสองนะครับในประเทศไทย ต้องบอกว่าช่วงนี้ร่วงเละเทะเลยนะครับ ขอบคุณที่มาด้วยนะครับสำหรับหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจ เดี๋ยวทางกันณ์ เรสซิ่งจะฝากลิงก์ไว้ทางด้านล่าง ให้เพื่อนๆสมาชิกได้เข้าไปอ่านเพิ่มเติมนะครับ ก็คือทางด้านหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจมีการรายงานเกี่ยวกับเรื่องของราคารถมือสองนะครับ สำหรับช่วงนี้คือช่วงที่ต้องบอกว่าอยู่ในวิกฤตโควิด -19 นะครับ ในธุรกิจหลายๆธุรกิจตอนนี้ผมว่าแย่สุดๆแน่นอน รวมไปจนถึงนะครับธุรกิจยานยนต์ อันนี้บริษัทใหญ่ๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถมือใหม่ป้ายแดงโตโยต้าอีซูซุฮอนด้าราคาเนี่ยยอดขายนะครับต้องบอกว่ายอดขายนี่ตกลงเยอะแน่นอนนะครับ ทีนี้เรามาดูทางด้านของธุรกิจรถมือสองรถมือสองเขาก็บอกว่าอ่วมไม่แพ้กันเลยนะครับ ทางด้านเนื้อหาข่าวเขามีรายงานมานะครับว่าโควิด -19 เนี่ยซัดธุรกิจรถมือสองอ่วมเลยนะครับ กำลังซื้อหายไปถึง 40% แล้วไฟแนนซ์เองก็ยังเข้มงวดมากๆเกี่ยวกับการปล่อยสินเชื่อรถยนต์นะครับสำหรับช่วงนี้ สำหรับผู้ประกอบการนะฮะก็มีหลายเจ้าแล้วที่ต้องบอกว่าปิดกิจการไปแล้วนะครับยกเลิกกิจการแต่เจ้าไหนอยู่ได้ก็อยู่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญช่วงนี้เขาบอกว่า มีตลาดป่วนด้วยนะครับจากการเทกระจาดขายของรถยนต์ใช้แล้วนะครับราคาต่ำของธุรกิจเช่าซื้อรถเช่านะครับขออภัยนะครับเป็นรถเช่า ก็คือจริงๆทางด้านของกลุ่มรถเช่าเนี่ยเขาจะปล่อยให้ลานประมูลนะครับเป็นคนประมูล แต่ปัจจุบันเนี่ยทางด้านลานประมูลเองก็ไม่สามารถจะเปิดประมูลได้นะครับ หมายความว่าไม่สามารถจะให้คนเข้ามาประมูลได้ ก็ประมูลผ่านออนไลน์เป็นหลัก ก็เลยทำให้ปล่อยรถอาจจะปล่อยเยอะไม่เยอะเท่าที่ควรนะฮะทางด้านของกลุ่มธุรกิจรถเช่าเองก็เลยพยายามจะปล่อยเองนะครับโดยการปล่อยราคาถูกออกมาเลยว่าอย่างนั้นนะครับ ก็เลยทำให้ตลาดผันผวนอย่างมากตอนนี้เดี๋ยวมาดูกันเลยแล้วกันนะฮะสำหรับราคารถปัจจุบันเนี่ยเป็นประมาณเท่าไหร่กันบ้างนะครับเป็นประมาณไหนกันบ้าง เริ่มต้นจากกันณ์ เรสซิ่งอยากนำเสนอก็เป็นทางด้านของ Isuzu D-Max นะครับ Highlander ปี 2007 คือตัวยกสูงของ D-Max นะครับราคาแข็งโป๊กรุ่นนี้บอกเลยนะครับปัจจุบันราคาหาได้อยู่ที่ 200,000 กว่าบาท 200,000 ไปปลายๆเนี่ยหาได้นะครับซึ่งปกติแล้วราคาประมาณตัวเนี้ยมันต้อง 300,000 ต้นๆนะครับคือเขาต้องขายประมาณ 300,000 ต้น 300,000 หน่อยๆอะไรประมาณนี้ถึงจะเหมาะสมนะครับแต่ตอนนี้ 200,000 กว่าๆหาซื้อได้ทั่วไปแล้วสำหรับทางด้าน D-Max Isuzu D-Max Highlander ตัว 2007 นะครับบางทีอาจจะข้ามไปเล่นตัว 2008 เป็น Gold Series ก็อาจจะหาราคานี้ได้ทั่วไปได้ซ้ำนะครับ ค่างวดไม่แพงด้วยแล้วนะฮะตอนนี้อยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทก็น่าจะหาได้ทั่วไปสำหรับค่างวด D-Max นะครับ ทีนี้มาดูอีกรุ่นหนึ่งทางกันณ์ เรสซิ่งอยากนำเสนอนะครับสำหรับทางด้าน Toyota Hilux Vigo ปี 2005 สำหรับ Vigo ต้องบอกว่าราคาแข็งโป๊กเหมือนกันนะครับ ปัจจุบันถ้าเกิดเราเช็คอยู่ตามหน้าเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยราคาแสนกว่าบาทหาได้ทั่วไปแล้วนะครับสำหรับ Vigo ปี 2005 จากที่ราคาเดิมนะฮะของปีที่แล้วอยู่ 200,000 ปลายเลยนะครับบางรุ่นเนี่ยโอ้โหขึ้นไปทะลุ 300,000 เลยนะฮะเพราะว่าราคาของ Vigo เนี่ยค่อนข้างจะแข็ง แต่ก็ด้วยหลายๆอย่างนะครับด้วยปีของเขาด้วยปัจจุบันเนี่ยปีก็ ถือว่าตกลงมาหลายปีแล้วนะครับแต่ว่าด้วยความเป็น Vigo เนาะนะฮะมันก็ไม่น่าจะขายหลักแสนกว่าบาท แต่ปัจจุบันเห็นแล้วนะฮะเห็นทั่วไปแล้วราคาแสนกว่าบาทหาได้ทั่วไปสำหรับ ตัว Vigo Cab นะฮะตัวอาจจะดูธรรมดาธรรมดาสักนิดนึงนะฮะแต่ถ้าตัวท็อปก็ยังอาจจะราคาสูงกว่านี้สักหน่อย ทีนี้มาดูทางด้านของแบรนด์เชฟโรเลตมั่งนะครับสำหรับเชฟโรเลตตัวที่จะนำเสนอก็เป็นเชฟโรเลตโซนิกนะฮะ ราคาปัจจุบันหาได้อยู่ที่แสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับนี่คือรถอีโคคาร์ใหม่ๆเลยนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นอีโคคาร์ไหมนะแต่ก็ถือว่าเป็นรถใหม่พอสมควร จากเดิมราคาอยู่ที่ 200,000 กว่าบาทนะครับช่วงต้นปีอะเนาะแต่ตอนนี้มานะฮะเชฟโรเลตเนี่ยเจอภาวะหลายอย่างเลยนะทั้งภาวะขายรถยากนะครับแล้วก็ทางด้านแบรนด์เชฟเองประกาศที่จะยุติการขายนะครับก็เลยทำให้แบรนด์เชฟเนี่ยร่วงลงมาทั้งกระดานเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถมือใหม่ไม่ว่าจะเป็นรถมือสอง ทางด้านเชฟโรเลตโซนิกถือว่าเป็นรถใหม่มากๆนะฮะที่ราคาถูกถูกสุดๆเลยนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้นะถ้าเกิดการเลสซิ่งมีตังก็ว่าจะซื้อมาขี่สักคันหนึ่งเหมือนกันนะครับ ทีนี้มาดูทางด้าน Toyota อีกสักรุ่นนะครับก็เป็น Toyota Vios ปี 2008 ราคาปกตินะฮะราคาปัจจุบันนะฮะขออภัยนะฮะ2008 ราคาปัจจุบันหาได้แล้วที่แสนกว่าบาทนะครับอันนี้คือราคาขายหน้าร้านเลยนะครับแสนกว่าบาทถ้าเช็คเอาตามหน้าเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยเริ่มเห็นแล้วนะฮะสำหรับเจ้า Vios ปี 2008 ราคาเดิมนะครับควรจะอยู่ที่ 200,000 กว่าๆแต่จริงๆหน้าเต็นท์ปัจจุบันก็ขาย 200,000 กว่าอยู่นะแต่ว่าตอนนี้ตลาดมันผันผวนนะเนาะ คือมีหลายท่านไปประมูลมานะครับราคาประมูลผมไม่นั่งดูเช็ควันก่อนนะครับโอ้โหต้องบอกว่าถูกมากถูกจริงๆนะฮะคือถูกจนแบบไม่รู้จะซื้อยังไงไหวนะฮะถูกจนไม่ซื้อไม่ไหวอะนะฮะก็ต้องเข้าใจนะช่วงนี้ภาวะเศรษฐกิจอาจจะฝืดเคืองสักนิดนึงนะฮะ ทีนี้มาดู City ปี 2009 นะครับตัวนี้ยังถือว่าราคาแข็งมากๆอยู่ ราคาอยู่ที่ 200,000 กลางๆนะครับค่อนมาทาง 200,000 ต้นๆด้วยซ้ำนะครับ 202,000 203,000 นะฮะถ้าเกิดว่าประมาณนั้นจากเดิมทีราคาควรจะอยู่ที่ 300,000 ต้นๆนะครับสำหรับเจ้า Honda City ก็ถือว่าเป็นรถที่ราคาแข็งมากๆนะครับ แต่ว่าทีนี้ทางด้านหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับเขาก็จะมีรายงานในกลุ่มที่เป็นรถมือสองเพราะว่าเขาไปสัมภาษณ์กับเต็นท์นะครับเต็นท์ที่อยู่แถวรัชดาอะไรประมาณนั้นนะครับคือเต็นท์ใหญ่เลยไปดูอัปเดตราคานะครับจะเป็นประมาณไหนตัวที่ยืนอยู่หน้าเต็นท์นะอันนี้เป็นราคาที่เขาลดสต็อกแล้วด้วยนะครับก็ไม่ถึงลดสต็อกนะลดราคาแบบเยอะๆเลย เริ่มต้นจาก Camry ปี 2019 นะครับราคาจาก เดิมนะฮะ1.2 ล้าน 1.3 ล้านนะครับตอนนี้เหลืออยู่แค่ล้านเดียวมีเศษเล็กน้อยนะครับ ก็คือประมาณสักล้านหนึ่งนะเหลือแค่ประมาณเนี้ยลดลงประมาณแบบ200,000ได้เลยนะฮะแสนกว่า 200,000ได้เลยสำหรับ เจ้า Camry ตัวปี 2019 นะครับ สำหรับ Camry ปี 2019 เนี่ยรูปร่างหน้าตาก็ยังถือว่าใหม่มากๆอยู่นะครับสำหรับเจ้าทางด้าน Camry นะฮะ ทีนี้ตัวราคาของทางด้านเต็นท์นะฮะเต็นท์ที่อยู่ทางกรุงเทพเต็นท์ใหญ่นะครับเขาก็จะมีอัปเดตราคาตัวอื่นด้วยเดี๋ยวมาดูตัวต่อมานะครับ สำหรับตัวต่อมาเป็นแบรนด์ Toyota ต่ออีกสักรุ่นนะฮะก็คือทางด้านของ Toyota Yaris ปี 2017 ราคาลดเหลือ 285,000 บาทนะครับจากเดิมนะฮะที่เขาตั้งไว้อยู่ที่ 380,000 อันนี้ลดราคาลงมา100,000เลยนะครับ โหต้องบอกว่าลดค่อนข้างเยอะจริงๆนะหลายเปอร์เซ็นต์เลยนะครับสำหรับรถมือสอง สำหรับรถใหม่ขนาด Yaris ปี 2017 นะครับเหลือราคาแค่ 200,000 กว่าบาท 280,000 เนี่ยผมว่าราคาน่าซื้อมาก ถ้าเกิดราคาอยู่ประมาณนี้ทำงวดได้ 5,000 กว่าบาทสบายๆเลยนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านแบรนด์ Honda มั่งนะครับลดราคาแบบแข็งๆก็คือกลุ่ม Civic ปี 2017 ราคาอัปเดตนะฮะหน้าเต็นท์ใหญ่ตอนนี้เหลืออยู่แค่ 500,000 บาทเท่านั้นนะครับจากเดิมทีนะฮะ Civic ปี 2017 ควรจะอยู่ที่ 690,000ราคาเขาตั้งไว้ 290,000 690,000 นะครับแต่ปัจจุบันขายแค่ 500,000 เท่านั้นขายหน้าเต็นท์ 500,000 เท่านั้นนะฮะ แหมถือว่าถ้าเกิดใครมีตังช่วงนี้หรือจะออกรถช่วงนี้นะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีสุดๆเลยเป็นราคาถูกมากๆนะครับสำหรับรถมือ2ไม่ว่าจะมือ2มือ1เลยเนาะ ทีนี้มาดูทางด้านของ Camry นะฮะ Camry Hybrid ปี 2015 ราคาลดลงมาเหลือแค่ 700,000 บาท ราคาเดิมอยู่ที่ 800,000 ถึง 900,000 บาทโอ้โหอันนี้ลดลงมาแสนกว่าบาท 200,000 เลยนะครับสำหรับทางด้านของ Camry Hybrid นะฮะ สำหรับรถ Camry จริงๆก็ตกตามปีมานะฮะแต่ก็แหมมันก็ไม่น่าลงขนาดนี้นะฮะรถยังดูสวยดูดีอยู่เลยนะครับสำหรับทางด้านของ Camry Hybrid นะฮะ ทีนี้มาดูรุ่นสุดท้ายนะครับจากราคาที่ทางหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจเช็คมานะครับก็เป็นรุ่น BMW 520D นะฮะปี 2015 ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 1,190,000 บาทนะครับจากราคาเดิมอยู่ที่ 1,390,000 บาท ก็ลงมาประมาณ 200,000 นะครับสำหรับรถเจ้า BMW นะฮะแต่ว่ารถพวกรถหรูราคาเขาลงแรงอยู่แล้วนะครับเวลาจะลงในลงโอ้โหทีละหลายแสนอยู่แล้วสำหรับในกลุ่มรถหรูนะครับ สำหรับนี้ก็เป็น บทเนื้อหาข่าวนะฮะของหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจที่เขารายงานเกี่ยวกับเรื่องของราคารถมือสองมานะครับจริงๆมีบทสัมภาษณ์เยอะเลยเดี๋ยวการเลซิ่งจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้อ่านด้วยนะครับ เดี๋ยวมี เติมสักนิดนึงนะฮะเขาบอกว่านอกจากนี้ตลาดรถมือสองนะครับยังต้องรับแรงกระแทกจากธุรกิจรถเช่าด้วยที่ช่วงนี้กิจการซบเซาจึงต้องนำรถยนต์นะครับที่อยู่ในพอร์ตเนี่ยออกมาขายบ้างนะครับอย่าง Mastercar เลน นะฮะอย่าง Mastercar เนี่ยในเครือ MGC ปล่อยรถล็อตมา50คันนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวที่ทำให้ราคาลงมาเยอะพอสมควรนะครับเขาปล่อยออกมาเนี่ยรถ50คันนี้นะครับเป็น Yaris ปี 2016 และ Vios ปี 2015 Vios ปี 2016 เหมือนกันนะครับ ราคาเริ่มต้นเหลืออยู่แค่ 289,000 บาทเท่านั้น โอ้โห ราคาถือว่าถูกมากๆนะครับสำหรับเจ้า ยาริสนะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวราคารถมือสองนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเพื่อนๆสมาชิกลองเช็คจากหลายๆมุมมองก่อนนะฮะหลายๆเต็นท์เพราะบางทีทางด้านเต็นท์เขาก็มีทั้งรุ่นท็อปทั้งรุ่นไม่ท็อปนะครับ ตัวราคาก็จะแตกต่างกันพอสมควรสำหรับตัวธรรมดากับตัวท็อปนะครับ อันนี้ไม่ใช่ฟังจากกันณ์เรสซิ่งไปบอกโหถูกอย่างเงี้ยพอไปดูหน้าเต็นท์ทำไมแพงจังจะไปว่าเขาก็ไม่ได้นะครับ บางทีเขาซื้อมาสวยเขาซื้อมาแพงก็ต้องขายแพงนะครับ ขายตามความสวยบางทีนะครับ ยังไงขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ